ช่วงรักเลือกได้
สามัคคี มีมาเมื่อคราก่อน ความอาทรอิสระร่มเย็นไทยเป็นไทย โยงสายใหญ่ แห่งรัก
ชมรมดนตรีไทยและนาฏศิลป์ของวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ ส่งเสริมน้องๆให้อนุรักษ์ความเป็นไทยอย่างรอบด้านครับไม่ว่าจะเป็นการขับเสภาการร่ายรำและการร้องเพลงไทยลูกทุ่งซึ่งน้องๆที่มีความสนใจสามารถเข้าร่วมฝึกฝนเพื่อสืบสานความเป็นไทยได้เลยครับ
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ นอนกินน้ำตา แสนแววา เหนื่อยหน่าย
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
อยากถามว่าที่เขาว่ากันว่าคนดีมักโดนเท แต่คนเปย์มักโดนใจ อันนี้จริงหรือไม่จริงสำหรับเราค่ะ
น้องขวัญมีแฟนหรือยังเอ่ย
ยังไม่มีค่ะ
สเปคหนุ่มเป็นยังไงครับเผื่อตอนนี้ทางบ้านแบบ ดูอยู่แล้วแบบโดนใจ
ชอบผู้ชายตัวสูงค่ะ
อ๋อชอบสูงๆแล้วไงอีก
ชอบนักกีฬาค่ะ
อ๋อหุ่นดีๆหุ่นดีๆแมน
สูงแมน
ใช่ค่ะ
นิสัยใจคอหนุ่มๆสมัยนี้ถือว่าสำคัญไหม
ก็สำคัญระดับหนึ่งค่ะ
แล้วฐานะนี่สำคัญไหม
ก็ สำคัญค่ะ
อันไหนสำคัญกว่ากัน
นิสัยใจคอเลย
อ๋อนิสัยใจคอสำคัญกว่าครับทำไมเขาถึงว่ากันว่าคนดีมันมักโดนเททุกวันเนี่ยน้องขวัญ
คนส่วนใหญ่แพ้เงิน ตอนนี้โลกมันไปกว้างแล้วค่ะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นเงินดีกว่าอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะใช้เงินหมดเลยบนโลกตอนนี้
อ๋อ
ใช้เงินซื้อใช้เงินหาความสุขให้ตัวเองจนแบบเราลืม จุดจริงๆไปว่าเราควรโฟกัสอะไร
พี่หนึ่งครับทุกวันนี้มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีครับ
ไม่แปลกใจเลยครับคุณผู้ชม
เรียนอยู่ไง
เพราะว่าพี่หนึ่งอยู่ในวัยเรียนนะครับผม
วัยเรียนวัยเรียน ต้อง
ธรรมดาแล้วพี่หนึ่ง เคยโดนผู้หญิงเทไหมครับ
ก็มีครับ
เขาให้เหตุผลยังไงบ้างครับพี่หนึ่ง
ก็เราไม่ดีพอครับ
เราไม่ดีพอโอ้โหนี่คือ ขนาดเราเป็นคนดีขนาดนี้เรายังดีไม่พอเลยครับพี่หนึ่งเป็นสายเปย์ไหม
ไม่ครับไม่มีตังค์ครับ
โอ้โหสุดยอดระหว่างผู้หญิงที่ดีกับผู้หญิงที่เปย์เนี่ยพี่หนึ่งแบบชอบแบบไหนบ้างครับ
ผู้หญิงที่ดีครับ
อ๋อคนดีๆในมุมมองของพี่หนึ่งเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ก็เอาใจใส่ครับก็ ดูแล
ครับผมน้องจันขาทุกวันนี้มีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะโสดมาก
สเปคเป็นยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยแพรวๆมาก
ได้หมดเลยค่ะตอนนี้
ได้หมดเลยเหรอครับโอ้โหสู้ซ่าขนาดนั้นเลยครับ
คือซามากค่ะ
มันสู้เหรอครับเนี่ย
ขาดแคลนมากขาดแคลน
ที่สุดค่ะ
โอ้โห คนดีมักโดนเทคนเปย์มักโดนใจวลีนี้จริงหรือไม่จริงในมุมมองของพี่จัน
จริงค่ะ
คนเปย์นี่มันโดนใจยังไงครับพี่จัน
ดีมากเลยค่ะคนเปย์
มันมี
ดีดนิ้วเรียกเลย
ความสุขเหรอ
ที่สุดค่ะ
แล้วคนดีๆอ่ะพี่จันคนดีๆมันไม่มีที่ยืนทุกวันนี้มันเป็นเรื่องจริงไหม
จริง
ทำไมอ่ะทำไมคนดีมันถึงได้น่าเบื่อทำไมแบบสาวๆอย่างเรามันเปรี้ยวๆเราแบบคนดีทำไมถึงได้น่าเบื่อในมุมมองของเรา
ก็ดีเกินไป
จันนี่มีวิธีการคุยไหมว่าสมมุติว่าเรายังไม่พร้อมที่จะคบกับใครเป็นแฟนเนี่ยเราสามารถพูดคุยได้เลยไหม
ได้เลยค่ะแล้วก็จับนั่งจับเขาคุยกันเลย
เดี๋ยวพี่จะลองเอามาสักคนหนึ่ง
นั่งบนเตียงแล้วก็จับเขาคุยกันเลยเรา
โหเดี๋ยว
ใจเย็นๆ
พี่อยากใช้เล่นละครนี่นะครับบรูซก็คืออยากจะคบจริงจัง เราต้องเล่นละครว่าเราอยากคบจริงจัง
โอเค
ส่วนเราก็ต้องมาในเวที่ เฮ้ยไม่ฉัน ยังไม่พร้อมที่จะคบจริงจังฉันอยากจะคุยหลายๆคนพี่อยากจะรู้ว่ามีจิตวิทยาคุยกับ แฟนหรือคุยกับผู้ชายยังไงให้เขายอมรับสารภาพตรงนี้ได้ Action
Hey baby
Hi
เรารักเธอมากจังอยากเป็นแฟนกันไหม
ยังไม่ทันครบเลย
โอ้ยเธอเรายังไม่อยากแบบคบคนเดียวอ่ะ หวังว่าเธอคงเข้าใจฉันนะ
บุตรอย่ายอมอย่ายอม
เจ๊จันสวยมาก
อ้าว ทำไมไม่รักเรา
ก็เรายังไม่พร้อม เราต้องขอโทษจริง
อย่ายอมสิบรูซเรารักเขาจริงๆ
เอ้าทำไมเราพาไปเที่ยวได้
ไปค่ะไปเที่ยวเลยที่ไหน
ดูแล้วเหมือนกับคนไข้ขาดยาทั้งคู่นะคุณผู้ชมครับผม
น่ากลัวทั้งคู่เลยอ่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
เชิญคุณหมอมาฟังความเห็นน้องๆที่นี่นะคะว่า เรื่องของคนดีกับคนเปย์นะคะ ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
คนดีมักโดนเท แต่คนเปย์มักโดนใจ จริงหรือไม่ น้องเทใจว่า จริง 84.46% ไม่จริง 15.54% แหมงานนี้เห็นทีคนดีจะต้องช้ำใจจริงไหมครับ เลิฟติวเตอร์
แท้ที่จริงแล้วเนี่ย เราอยากอยู่ใกล้ชิดคนดี เราอยากจะมีคนดีมาเป็นคนรักมาเป็นคู่ครองมาเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขใช่ไหมครับ แต่เรามองเห็นว่าในสังคมจริงๆแล้วเนี่ย คนดีมักจะนะครับโดนเทอย่างที่ว่า แต่มันเป็นภาพที่เราเห็นเฉยๆนะ เราไม่ได้ตามถึงที่สุดนะแต่ท้ายที่สุดเขาอาจจะไปเจอคนดีอีกคนนึงและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้น้องว่าได้ไหม โอเคครับงั้นน้องฟังต่อ เวลาที่เรามีเรื่องดีๆเนี่ย ถึงปัจจุบันก็ตามส่วนใหญ่เราไม่ค่อยจะแสดงให้คนเห็นแต่เวลามีเรื่องเช่นฉันไม่มีแฟนแฟนทิ้งอะไรๆต่างๆเราลงหมดทั้งอินสตาแกรมทั้ง Facebook ทั้ง LINE ทั้งทุกอย่างลงไปเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นมันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้นะและถ้าน้องอยู่ต่อน้องยุคปัจจุบันเนี่ยน้องเล่นโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เวลาน้องสนใจเรื่องไหนเนี่ยเรื่องนั้นไม่เข้ามาหาน้องเลยไหมครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้อง พิมพ์ลงไปเรื่อยๆเนี่ยว่าคนดีโดนเทไอ้ข้อมูลทางด้านคนดีโดนเทเข้ามาเต็มเลยใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้และอีกฝั่งตรงข้ามเป็นยังไงแต่จะอธิบายต่อให้ฟังว่า และคนดีทำไมมันโดนเท ถ้าถามแบบฟันธงเลยคนดีมันน่าเบื่อใช่ไหมลูก โคตรน่าเบื่อแล้วมันหยิ่งว่ามันเป็นคนดีมันหยิ่งว่าถ้าฉันไม่เอาใจใครหยิ่งว่าฉันดีอยู่แล้วคนต้องมาเอาใจฉันเราจะมาเอาใจทำไมโคตรน่าเบื่อเลย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยดีจริงหรือเปล่าคนดีที่แท้จริงก็คือคนดีที่คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองและน้องๆตอบมาเรียบร้อยเลยว่าเธอเลือกได้เธอจะเลือกคนที่เป็นคนดีคนจิตใจดีคนที่เข้าใจนะครับนั่นแหละ พวกเราเลือกอยู่แล้วล่ะ ที่จริงพวกเราเลือกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราเจอคนดีที่เขาเข้าใจเราเข้าอกเข้าใจเราดูแลเราอะไรต่างๆพวกนั้นเงินทองก็ไม่มีความหมายผมว่าเชื่อทุกคนก็บอกเงินทองไม่มีความหมายนะครับในความเป็นจริงคนดียังอยู่ได้ในสังคมเราต้องการคนดีแต่ไม่ได้หมายความว่าคนเปย์จะเป็นคนไม่ดีนะอันนี้ก็ต้องแก้ให้ชัดๆเหมือนกันในตัวเราเองบางครั้งเราก็เป็นคนดีใช่ไหม บางครั้งเราก็เป็นคนไม่ดีใช่ไหมครับขึ้นอยู่สถานการณ์ขณะนั้นเราจะต้องมีปฏิกิริยาแบบไหนใช่ไหมครับ บางทีเรามีเงินตั้งเยอะแยะเราก็ไม่อยากจ่ายเพราะเรารู้จ่ายไปแล้วมีประโยชน์บางทีเรามีเงินพอประมาณเราก็จ่าย คนดี อาจจะเปย์ก็ได้
โอ้ถ้าได้ครบนี่โชคดีเลยนะคะ
เพราะนั้นพวกเราจะทำอย่างไรอันนี้ก็นั่งพูดในฐานะที่เป็นเขาเรียกผู้สูงวัย <laughs> เห็นอะไรมาเยอะนะ
ผู้มากประสบการณ์อาบน้ำร้อนมาก่อน
คล้ายๆกันได้ฟังแล้วรู้สึกดีกว่านะก็จะบอกให้ว่าขอให้เราตั้งใจเป็นคนดีขณะที่นี่เรามาเรียนหนังสือเราเรียนเป็นคนดีใช่ไหมมีใครเรียนเป็นคนร้ายไหมครับ
ค่ะ
เรากำลังเรียนเป็นคนดีเรากำลังทำสิ่งที่เราเรียกว่ากตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาเราทำอันนี้ให้ดีที่สุดเราก็จะไปเจอคนดีและคนที่เปย์เราในคนคนเดียวกันดีโลก ขอให้โชคดีครับ
รักคืออะไร